HoYoFEST 2025 มาแล้วได้อะไรกลับไปบ้าง อย่างแรกอันนี้ฟรี ร่วมกิจกรรมตามบูธแค่แสดง UID สแตมป์พาสปอร์ต และก็รับตั๋วเลเซอร์ของเกมนั้นๆไปได้เลย เสร็จแล้วก็มาทดลองเล่นเกมกับอุปกรณ์เกมระดับท็อป ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน คอนโซล PC โน้ตบุ๊ก PS5 ยังมีให้เลย เล่นเสร็จแล้วอย่าลืมสแตมป์พาสปอร์ตตรงทางออก สะสมสแตมป์ครบก็มารับรูปถ่ายที่ระลึกประจำงาน ปีนี้photo booth เขาจัดให้เต็มสูบ กล้องคุณภาพ ไฟจัดเต็ม รอรับรูปที่ระลึกสวยๆกลับบ้านได้เลย อยากได้ของติดไม้ติดมือเพิ่มเติมเขาก็มีบูธ merchandise ให้ทั้งของ Official และของ Artist มางานทั้งทีก็ต้องสอยกลับบ้านหน่อย นี่ ซื้อครบทุก 500 บาท มีตั๋ว lucky draw ให้ 1 ใบด้วย ใครงบไม่พออยากได้ของ Official กลับบ้าน ก็ไปร่วมกิจกรรมบนเวที เดินจนทั่วงานเหนื่อยๆ ก็มารับบริการจากเบอร์นิสและแอนบี้ที่มา collab กับพาคามาล่า ร้านข้างๆ มีแซลมอนจากซูชิโร่ด้วย เซตแซลมอนโคตรคุ้ม ก่อนกลับก็อย่าลืมแวะถ่ายรูปกับรถลายตัวละครที่ชอบ โดยเฉพาะท่านสปาร์เคิลนี่ เฮ้ย หน้ารถมีตุ๊กตาด้วย น่ารักอ่ะ อยากได้กลับบ้านจัง